หัวไชเท้าผักพื้นบ้านราคาเพียงกิโลกรัมละไม่กี่บาทในตลาดแต่กลับได้รับฉายาว่าเป็นสมขาวของคนยาก หากรับประทานอย่างถูกวิธีหัวไชเท้า จะช่วยกำจัดไขมันลดคอเลสเตอรอลทำความสะอาดตับและลำไส้ และปกป้องระบบหัวใจ และหลอดเลือด แต่ถ้ารับประทานผิดวิธีมันอาจให้ผลตรงกันข้าม หรือแม้กระทั่งเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจอย่างละเอียดเกี่ยวกับหัวไชเท้าประโยชน์ที่โดดเด่นของมันต่อไขมันในเลือดไขมันพอกตับระบบย่อยอาหาร และระบบหัวใจ และหลอดเลือดรวมถึงวิธีการใช้สูตรยาที่ผสมผสานหัวไชเท้ากับวัตถุดิบอื่นๆ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อควรระวังสำหรับกลุ่มคนที่ไม่ควรรับประทานเมนูนี้ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักของวิดีโอนี้ คุณผู้ชมช่วยกดไลค์และกดติดตามช่องให้ผมเพื่อให้วิดีโอนี้ได้เผยแพร่ไปถึงผู้คนจำนวนมากขึ้นครับ ท่านผู้ชมที่รักหัวไชเท้าเป็นผักที่คุ้นเคยกันดี ในสำรับอาหารของครอบครัวชาวเวียดนามภายนอกหัวไชเท้าดูเหมือนเป็นอาหารบ้านๆ แต่ในตำรับยาจีนโบราณหัวไชเท้าถูกเรียกว่าเซียวเหรินเซินสมน้อย มาช้านานเนื่องจากคุณสมบัติอันล้ำค่าต่อสุขภาพต่อไปนี้ ผมจะแบ่งปัน9คุณประโยชน์อันน่าทึ่งของหัวไชเท้าครับ คุณประโยชน์แรกคือช่วยลดไขมันในเลือด และปกป้องหัวใจ และหลอดเลือดทุกวันนี้ผู้ชมจำนวนไม่น้อยได้รับการแจ้งเตือนจากแพทย์หลังจากการตรวจสุขภาพประจำปีว่ามีไขมันในเลือดสูง หรือมีความเสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดแดงแข็งนี่คือโรคของยุคปัจจุบันที่เกิดจากการรับประทานไขมันไม่ดีมากเกินไป และทานผักน้อยหัวไชเท้ามีสารที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี LDL ซึ่งเป็นสาเหตุของการอุดตันในหลอดเลือดขณะเดียวกันหัวไชเท้ายังช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL ซึ่งเป็นไขมันที่ปกป้องผนังหลอดเลือดเหมือนเป็นสารเคลือบป้องกันสนิมให้กับ หลอดเลือดของเรานอกจากนี้หัวไชเท้ายังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระวิตามินซีและโพแทสเซียมที่ช่วยให้หลอดเลือดนุ่มนวลและยืดหยุ่นด้วยเหตุนี้ความดันโลหิตจึงคงที่และหัวใจก็สูบฉีดเลือดได้ดีขึ้นผู้ที่มีความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดสูงความดันโลหิตสูงหรือคอเลสเตอรอลสูงหากรับประทานหัวไชเท้าเป็นประจำจะช่วยส่งเสริมสุขภาพในระยะยาวได้เป็นอย่างดี คุณประโยชน์ถัดไปข้อที่ 2 คือช่วยให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้นลดท้องอืดและอาหารไม่ย่อยในหัวไชเท้ามีเอนไซม์ธรรมชาติที่ทำหน้าที่คล้ายเอนไซม์ช่วยย่อยอาหารตามธรรมชาติช่วยย่อยแป้งไขมันและโปรตีนในอาหารเมื่อสารอาหารเหล่านี้ถูกย่อยอย่างสมบูรณ์ร่างกายจะดูดซึมได้ดีขึ้นขณะเดียวกันก็ลดภาวะ ที่อาหารค้างอยู่ในลำไส้ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการท้องอืดกรดไหลย้อนและอาหารไม่ย่อยหัวไชเท้าช่วยให้ลำไส้ของเราโล่งไม่ต้องทนกับอาการแน่นท้องหลังอาหารอีกต่อไป คุณประโยชน์ถัดไปข้อที่ 3 คือป้องกันอาการท้องผูกและทำความสะอาดลำไส้อาการท้องผูกเป็นปัญหาที่ผู้คนจำนวนมากประสบโดยเฉพาะผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายน้อยรับประทานเนื้อสัตว์และปลาน้ำจืดมากแต่ทานผักและผลไม้น้อยการที่อุจจาระค้างอยู่ในลำไส้เป็นเวลานานไม่เพียงแต่ทำให้อึดอัดเท่านั้นแต่ยังสร้างโอกาสให้สารพิษถูกดูดซึมกลับเข้าสู่กระแสเลือดอีกครั้งเพิ่มความเสี่ยงของโรคริดสีดวงทวารลำไส้ใหญ่อักเสบหรือแม้แต่มะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยหัวไชเท้าอุดมไปด้วยใยอาหารทั้งชนิดละลายน้ำและไม่ละลายน้ำใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำทอ ทำหน้าที่เหมือนไม้กวาดกวาดของเสียช่วยเพิ่มปริมาณอุจจาระทำให้การเคลื่อนไหวของลำไส้ทำงานสม่ำเสมอ และขับถ่ายของเสียออกไปได้ง่ายขึ้น ในขณะที่ใยอาหารที่ละลายน้ำจะช่วยบำรุงจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในลำไส้ทำให้ระบบนิเวศในลำไส้สมดุลด้วยเหตุนี้ลำไส้ของเราจึงสะอาดและแข็งแรงนอกจากนี้หัวไชเท้ามีฤทธิ์เย็นเมื่อรับประทานแล้วจะช่วยบรรเทาอาการอักเสบในเยื่อบุลำไส้ลดความร้อนในร่างกาย และจำกัดภาวะความร้อนในร่างกายที่ทำให้เกิดอาการท้องผูก คุณประโยชน์ถัดไปข้อที่ 4 คือทำความสะอาดตับ และช่วยขับสารพิษตับเปรียบเสมือนโรงงานกรองเลือดของร่างกายทุกวันตับต้องทำงานอย่างหนักเพื่อจัดการไขมันกรองสารพิษจากอาหารเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยา และสิ่งแวดล้อมหากตับทำงานหนักเกินไปเราจะรู้สึกเหนื่อยง่ายตัวเหลืองร้อนได้เป็นสิวหรือเบื่ออาหารหัวไชเท้าเป็นหนึ่งในผักไม่กี่ชนิด ที่มีความสามารถในการกระตุ้นเอนไซม์ในตับให้ทำงานได้ดีขึ้น จึงช่วยลดภาระให้ตับและเพิ่มการขับสารพิษ งานวิจัยบางชิ้นยังแสดงให้เห็นว่าหัวไชเท้ามีสารประกอบกำมะถันตามธรรมชาติเมื่อ หาสู่ร่างกายจะเข้าร่วมในกระบวนการล้างพิษในตับทำความสะอาดหลอดเลือด และลดภาระให้กับตับ ดังนั้นผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์บ่อยใช้ยาแผนปัจจุบันมาก หรือรับประทานอาหารแปรรูปเป็นประจำควรเพิ่มหัวไชเท้าในมื้ออาหาร คุณประโยชน์ถัดไปข้อที่ 5 คือลดความร้อนในร่างกาย และขับสารพิษช่วยป้องกันโรคทางเดินหายใจในการแพทย์แผนจีนหัวไชเท้าถูกขนานนามว่าเป็นเซียวเรินเซิน เนื่องจากความสามารถในการลดความร้อนขับเสมหะ และบำรุงพลังชีแพทย์แผนโบราณใช้หัวไชเท้า เพื่อรักษาอาการร้อนในเสมหะไอแน่นหน้าอก และหายใจลำบากทุกวันนี้ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ยืนยันแล้วว่าหัวไชเท้ามีวิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติสูงสารเหล่านี้ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันแบคทีเรีย และไวรัสที่ทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจโดยเฉพาะในฤดูหนาว การรับประทานหัวไชเท้า ในรูปแบบแกงหรือคั้นน้ำดื่ม จะช่วยขับเสมหะลดอาการไอ เปิดทางเดินหายใจ และทำให้หายใจสะดวกขึ้น อาจกล่าวได้ว่าหัวไชเท้าไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายเย็นจากภายในเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันธรรมชาติให้กับระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุเด็ก หรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ คุณประโยชน์ถัดไปข้อที่ 6 คือช่วยขับปัสสาวะ และป้องกันนิ่วในไตจุดที่หลายคนคาดไม่ถึงคือหัวไชเท้ามีความสามารถในการกระตุ้นให้ไตขับปัสสาวะได้ดีขึ้น จึงช่วยป้องกันการสะสมของตะกอนแร่ธาตุที่ก่อให้เกิดนิ่วในไตหัวไชเท้ามีสารประกอบธรรมชาติที่ช่วยปรับสมดุลสภาพกรดด่างในปัสสาวะจึงจำกัดการตกตะกอนของเกลือยูเรตหรือออกซาเลตที่ทำให้เกิดนิ่วนอกจากนี้คุณสมบัติในการขับปัสสาวะอย่างอ่อนยังช่วยทำความสะอาดทางเดินปัสสาวะ และป้องกันการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะซ้ำซ้อน โดยเฉพาะผู้ที่ดื่มน้ำน้อย หรือเคยเป็นนิ่วในไตการเพ อิ่มหัวไชเท้าในมื้ออาหารเป็นวิธีที่ง่าย และปลอดภัยในการบำรุงไต คุณประโยชน์ถัดไปข้อที่ 7 คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และป้องกันมะเร็งหัวไชเท้ามีสารประกอบจากพืชที่สำคัญหลายชนิด โดยเฉพาะกลูโคซิโนเลต กลูโคซิเนล ซึ่งเป็นสารประกอบที่มีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าการรับประทานผักตระกูลกะหล่ำเช่นหัวไชเท้ากะหล่ำปลีบรอกโคลีเป็นประจำสามารถช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางชนิด โดยเฉพาะมะเร็งกระเพาะอาหารลำไส้ใหญ่ และปอดไม่เพียงเท่านั้น ปริมาณวิตามินที่อุดมสมบูรณ์ในหัวไชเท้ายังช่วยเพิ่มความสามารถ ทในการต้านอนุมูลอิสระป้องกันอนุมูลอิสระทำลายเซลล์ คุณประโยชน์ถัดไปข้อที่ 8 คือควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดสนับสนุนผู้เป็นเบาหวานข้อดีอย่างหนึ่งของหัวไชเท้า คือมีใยอาหารชนิดละลายน้ำสูงเมื่อเข้าสู่ลำไส้จะเกิดชั้นเจลที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลจากอาหารเข้าสู่กระแสเลือดสิ่งนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้เป็นเบาหวาน หรือมีความเสี่ยงเป็นเบาหวาน เพราะช่วยป้องกัน ไม่ให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงหลังมื้อ อาหารนอกจากนี้หัวไชเท้ามีดัชนีน้ำตาลต่ำ Low GI หมายความว่าเมื่อรับประทานแล้ว จะเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดน้อยกว่าเมื่อเทียบกับอาหารประเภทแป้งอื่นๆ งานวิจัยบางชิ้นในสัตว์ยังแสดงให้เห็นว่าสารสกัดจากหัวไชเท้า สามารถช่วยปรับปรุงความไวของอินซูลินหมายความว่าช่วยให้ร่างกายใช้กลูโคสได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นลดภาระให้กับตับอ่อน สุดท้ายคือคุณประโยชน์ที่ 9 ช่วยลดน้ำหนักรักษาหุ่นให้แข็งแรงหัวไชเท้า มีแคลอรี่ต่ำมาก แต่อุดมไปด้วยน้ำและใยอาหารเมื่อรับประทานแล้วใยอาหารจะช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นจำกัดความอยากอาหาร สิ่งนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักอย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องอดอาหารมากเกินไปนอกจากนี้ด้วยความสามารถในการช่วยย่อยอาหาร และขนส่งไขมันหัวไชเท้า จึงช่วยให้ร่างกายขับไขมันส่วนเกินลดความเสี่ยงของโรคอ้วน ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่เพิ่มความเสี่ยงของโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจ และหลอดเลือดงานวิจัย บางชิ้นยังแสดงให้เห็นว่าหัวไชเท้าสามารถช่วยปรับปรุงการเผาผลาญไขมันในตับจึงป้องกันภาวะไขมันพอกตับได้ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ผักหัวพื้นบ้านราคาถูกอย่างหัวไชเท้ากลับมีประโยชน์อันน่าอัศจรรย์มากมายสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมต้องการเน้นย้ำคือการรับประทานอย่างถูกวิธีการใช้ประโยชน์จากอาหารที่สะอาด และเรียบง่ายที่เหมาะสมกับร่างกายของเราคือกุญแจสำคัญในการรักษาสุขภาพในระยะยาว ไม่ใช่ยาที่มีราคาแพงหลายท่านเมื่อทราบถึงคุณประโยชน์แล้วก็มักจะถามผมว่าจะต้องรับประทานหัวไชเท้าอย่างไร เพื่อให้คงคุณสมบัติทางยาได้ครบถ้วน และอร่อยถูกปากนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่าย ในความเป็นจริงบรรพบุรุษของเราตั้งแต่โบราณก็รู้จักใช้หัวไชเท้าในทั้งอาหารและตำรับยาพื้นบ้าน และทุกวันนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็พิสูจน์แล้วว่าคุณสมบัติเหล่านั้นเป็นความจริง ตอนนี้ผมจะแบ่งปันวิธีการปรุงอาหารที่เรียบง่ายทำง่าย แต่ให้ประโยชน์มากมายต่อตับไต และระบบย่อยอาหารครับ เมนูแรกคือน้ำหัวไชเท้าผสมแครอทคั้น น้ำหัวไชเท้าขาวผสมน้ำแครอทนี่คือสูตรยาพื้นบ้านที่หมอแผนจีนจำนวนมากแนะนำเพื่อเสริมวิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระวิธีทำง่ายมากครับ เตรียมหัวไชเท้า1หัวแครอท1หัวล้างให้สะอาดปอกเปลือกแล้วคั้นน้ำดื่มทันที อาจเติมน้ำผึ้งเล็กน้อยหากต้องการให้รสชาติดื่มง่ายขึ้นการผสมผสานนี้ยอดเยี่ยมมากหัวไชเท้า ช่วยย่อยอาหารขับไขมันส่วนเกินในเลือด และทำความสะอาดตับขณะที่แครอทอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน และวิตามินเอที่ดีต่อสายตาผิวพรรณและระบบภูมิคุ้มกันการดื่มน้ำคะ นอนี้เป็นประจำไม่เพียงแต่ช่วยลดคอเลสเตอรอลและลดความเสี่ยงไขมันพอกตับเท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และลดการเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ อีกด้วย เมนูถัดไปข้อที่ 2 คือน้ำต้มหัวไชเท้า น้ำผักกาดขาวต้มอาจกล่าวได้ว่านี่คือวิธีปรุงอาหารที่ง่ายที่สุด แต่สามารถรักษาคุณค่าทางโภชนาการในหัวไชเท้าไว้ได้เกือบทั้งหมดท่านผู้ชมเพียงแค่ล้าง ให้สะอาดปอกเปลือกหัวไชเท้าหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้วนำไปต้มในน้ำเดือดประมาณ 10-15 นาที น้ำต้มหัวไชเท้าที่ใส และมีรสหวานสดชื่นตามธรรมชาติสามารถดื่มแทนน้ำเปล่าได้ตลอดทั้งวันน้ำนี้ช่วยล้างสารพิษในร่างกายช่วยตับขับสารพิษทำให้อุณหภูมิในลำไส้เย็นลงป้องกันท้องผูกโดยเฉพาะผู้ที่รับประทานเนื้อสัตว์ หวานและอาหารที่มีน้ำมันมาก หรือมีไขมันในเลือดสูงหากดื่มน้ำหัวไชเท้าต้มสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง จะรู้สึกว่าร่างกายเบาลงระบบย่อยอาหารดีขึ้น และผิวพรรณสดใสขึ้น เมนูถัดไปข้อที่ 3 คือหัวไชเท้าตุ๋นเคี่ยวกับเนื้อสัตว์ หัวไชเท้าและเนื้อตุ๋นอร่อยและช่วยล้างพิษในร่างกายหากปรุงถูกวิธีเมนูนี้เป็นที่นิยมมาก ในสำรับอาหารของครอบครัวชาวเวียดนาม แต่หากเราผสมผสานวัตถุดิบและวิธีการปรุงที่เหมาะสมเมนูนี้ จะไม่เพียงอร่อยเท่านั้น แต่ยังช่วยลดไขมันในเลือดสนับสนุนการทำงานของตับและไต ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้วยวิธีทำง่ายมากเลือกหัวไชเท้าสดกรอบปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้น พอดีคำเนื้อสัตว์ควรเลือกส่วนสะโพกหรือเนื้อสามชั้นที่มีไขมันน้อยหมักด้วยหอมกระเทียมพริกไทยและน้ำปลาเล็กน้อยนำเนื้อลงไปเคี่ยวในหม้อก่อนจากนั้น จึงใส่หัวไชเท้าตามเติมน้ำแล้วเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆจนหัวไชเท้านิ่มดูดซาบรสชาติ และเนื้อสัตว์นุ่มกำลังดีคุณประโยชน์ของเมนูนี้คือหัวไชเท้าช่วยย่อยอาหารลดคอเลสเตอรอลและเพิ่มการขับสารพิษในตับเนื้อสัตว์ส่วนที่ไม่ติดมันให้โปรตีนที่จำเป็นโดยไม่มีไขมันมากเกินไปการรับประทานเมนูนี้ จะช่วยให้อิ่มท้อง อบอุ่น และไม่สะสมไขมันส่วนเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งฟื้นไข้ผู้ที่ผอมอ่อนเพลียผู้ที่ต้องการเสริมโภชนาการ แต่ยังต้องการให้หลอดเลือดและตับแข็งแรงข้อควรระวังในการปรุงเมนูนี้ คือไม่ควรใช้น้ำมันมากเกินไปจำกัดการเติมน้ำตาล และผงชูรสไม่ควรเค็มจัดเพราะจะเพิ่มภาระให้กับไต เมนูถัดไปข้อที่ 4 คือหัวไชเท้าดองเปรี้ยว หัวไชเท้าเปรี้ยว อาหารพื้นเมืองที่ช่วยย่อยอาหาร และลดคอเลสเตอรอลท่านผู้ชมคงคุ้นเคยกับหัวไชเท้าดองเปรี้ยวเป็นอย่างดี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี่คืออาหารพื้นเมืองที่ขาดไม่ได้ในมื้ออาหารประจำวันในช่วงฤดูหนาว หรือเทศกาลเต็ดของชาวเวียดนาม แต่หลายคนไม่รู้ว่าหัวไชเท้าดองเปรี้ยวที่ทำถูกวิธี มีประโยชน์มากมายประการแรกหัวไชเท้าที่ผ่านการหมักจะสร้างแบคทีเรียที่มีประโยชน์โปรไบโอติกซึ่งช่วยปรับสมดุลของระบบนิเวศในลำไส้ปรับปรุงการย่อยอาหารลดอาการท้องอืดและท้องผูกประการที่ 2 กระบวนการหมักยังช่วยลดปริมาณน้ำตาลตามธรรมชาติในหัวไชเท้า จึงลดความเสี่ยงน้ำตาลในเลือดสูงเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานระยะเริ่มแรกผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักประการที่ 3 การรับประทานหัวไชเท้าดองเปรี้ยวในปริมาณเล็กน้อยทุกวันยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดลดความดันโลหิตเล็กน้อย และช่วยกระตุ้นความอยากอาหารโดยเฉพาะในผู้สูงอายุผู้ที่เบื่ออาหารอย่างไรก็ตามผมขอเตือนท่านผู้ชมว่า ไม่ควรรับประทานมากเกินไป เพราะหัวไชเท้าดองมีโซเดียมสูง ซึ่งอาจเพิ่มความดันโลหิตหากบริโภคมากเกินไปเวลาดองควรใช้ ห่อเกลือที่สะอาดไม่เติมน้ำตาลเทียมไม่ใช้สีผสมอาหารผู้ที่มีอาการปวดท้องแผลในกระเพาะอาหารควรจำกัดการทานขณะท้องว่าง เมนูถัดไปข้อที่ 5 คือน้ำหัวไชเท้าต้มลูกแพรน้ำบีทรูทปรุงกับลูกแพรสูตรยารักษาอาการไอขับเสมหะบำรุงปอดนี่คือเมนูที่ชาวเกาหลีจีน และเวียดนามใช้กันบ่อย โดยเฉพาะสำหรับเด็กและผู้สูงอายุที่มีอาการไอแห้งหรือไอมีเสมหะวิธีทำง่ายมากเตรียมหัวไชเท้าสด1หัวลูกแพรสุก1ลูกปอกเปลือกและหั่นเป็นชิ้นทั้งสองอย่างจากนั้นใส่ลงในหม้อเติมน้ำประมาณ 800 มิลลิลิตรเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ 30-40 นาทีอาจเติมขิงสด 2-3 ชิ้น หรือน้ำผึ้งเล็กน้อยเมื่อดื่มในด้านคุณประโยชน์หัวไชเท้าจะช่วยขับเสมหะทำความสะอาดเมื่อไอณทางเดินหายใจลูกแพรมีฤทธิ์เย็นชุ่มชื้นปอดลดอาการคอแห้งและบรรเทาอาการไอแสบคอเมื่อรวมกันแล้วน้ำนี้จะกลายเป็นยาปฏิชีวนะตามธรรมชาติช่วยลดอาการไอเจ็บคอและหลอดลมอักเสบข้อควรระวังผู้ ที่มีอาการท้องเสียม้ามและกระเพาะอาหารอ่อนแอไม่ควรดื่มมากเกินไปควรดื่มอุ่นๆในปริมาณที่พอเหมาะเท่านั้น เมนูถัดไปข้อที่ 6 คือแกงจืดกระดูกหมูกับหัวไชเท้าหัวไชเท้าต้มกับซุปกระดูกสดชื่นมีคุณค่าทางโภชนาการและช่วยล้างพิษในร่างกายแกงจืดกระดูกหมูกับหัวไชเท้าเป็นเมนูที่พบเห็นได้ทั่วไปในมื้ออาหารโดยเฉพาะในวันที่อากาศร้อนหรือเมื่อครอบครัวต้องการอาหารที่อร่อยและมีประโยชน์วิธีทำเตรียมหัวไชเท้าและกระดูกหมูกระดูกสันหลังหรือกระดูกไก่นำกระดูกไปลวกน้ำทิ้งล้างให้สะอาดแล้วนำไปต้มประมาณ1ชั่วโมงจากนั้นใส่หัวไชเท้าลงไปต้มต่ออีก 20 นาทีปรุงรสตามชอบคุณประโยชน์น้ำซุปกระดูกให้คอลลาเจนและแคลเซียมที นาดีต่อกระดูกและข้อต่อเหมาะสำหรับผู้สูงอายุและเด็กที่กำลังเติบโตหัวไชเท้าทำให้แกงใสมีรสหวานอ่อนๆช่วยบำรุงตับขับสารพิษขับปัสสาวะและช่วยย่อยอาหารนี่คืออาหารที่เหมาะมากสำหรับผู้ที่เพิ่งฟื้นไข้ผู้ที่เหนื่อยล้าอ่อนเพลียหรือผู้ที่มีอาการร้อนในเป็นสิว เมนูถัดไปข้อที่ 7 คือหัวไชเท้านึ่งขิงหัวไชเท้านึ่งขิงอุ่นท้องช่วยย่อยอาหารและบำรุงกระเพาะอาหารนี่คืออาหารพื้นบ้านที่มักใช้สำหรับผู้ที่มีอาการท้องเย็นอาหารไม่ย่อยท้องอืดหลังอาหารวิธีทำหัวไชเท้าล้างสะอาดปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นบางๆใส่ขิงสด 2-3 ชิ้นโรยเกลือเล็กน้อยแล้วนำไปนึ่งในน้ำเดือดประมาณ 15 นาทีรับประทานร้อนๆทันทีหลังมื้อหลักคุณประโยชน์หัวไชเท้าช่วยย่อยอาหารได้เร็วขึ้นโดยเฉพาะอาหารที่มีไขมันขิงช่วยให้อุณหภูมิในม้ามและกระเพาะอาหารอุ่นขึ้นป้องกันอาการคลื่นไส้ลดท้องอืด และปวดบิดการรวมกันนี้ช่วยปรับสมดุลความเย็นของหัวไชเท้า และเพิ่มฤทธิ์ในการรักษาอาการอาหารไม่ย่อยผู้ที่มีอาการร้อนในหรือร้อนในง่ายไม่ควรรับประทานหัวไชเท้านึ่งขิงมากเกินไปผมแนะนำว่าแทนที่จะใช้ยาแผนปัจจุบันตั้งแต่แรกเราควรเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากอาหารพื้นบ้านเป็นวิธีการเสริมงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วถึงคุณประโยชน์มากมายของหัวไชเท้า ดังนั้นหากเราใช้ถูกวิธีเราก็จะรับประทานอร่อยมีสุขภาพดีและป้องกันโรคจากต้นเหตุได้ ท่านผู้ชมที่รักแม้หัวไชเท้าจะเป็นอาหารที่ดีมากเปรียบเหมือนโสม แต่ผมต้องขอย้ำว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถรับประทานหัวไชเท้า ในปริมาณมากได้อย่างตามใจชอบหากใช้ผิดวิธี หรือใช้ในปริมาณที่มากเกินไปหัวไชเท้าอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ และส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราได้ต่อไปนี้ ผมจะแบ่งปันกลุ่มคนที่เราควรจำกัดการรับประทาน กลุ่มแรกคือผู้ที่มีแผลในกระเพาะอาหาร และลำไส้เล็กส่วนต้นหรือกระเพาะอาหารอักเสบอย่างรุนแรงหัวไชเท้ากระตุ้นการหลั่งน้ำย่อย และเพิ่มการเคลื่อนไหวของลำไส้สำหรับคนปกติแล้วมีประโยชน์ต่อการย่อยอาหาร แต่หากผู้ใดมีแผลหรือการอักเสบรุนแรงอาจทำให้อาการปวดท้องท้องอืดและกรดไหลย้อนรุนแรงขึ้น กลุ่มถัดไปข้อที่ 2 คือผู้ที่มีภาวะม้าม และกระเพาะอาหารอ่อนแอ ภาวะม้าม และกระเพาะอาหารพร่อง ท้องเย็นท้องเสียบ่อยหัวไชเท้ามีฤทธิ์เย็น หากรับประทานมากเกินไปจะทำให้ความดันในร่างกายลดลงนำไปสู่อาการปวดท้องท้องร่วงอาหารไม่ย่อยได้ง่าย ผู้ที่มีระบบย่อยอาหารอ่อนแอท้องเย็นมือเท้าเย็นท้องอืดง่ายควรจำกัดการรับประทานควรรับประทานในปริมาณน้อย และทานคู่กับขิงหรืออาหารอุ่นๆ เพื่อปรับสมดุล กลุ่มถัดไปข้อที่ 3 คือผู้ที่มีโรคต่อมไทรอยด์หรือกำลังใช้ยารักษาต่อมไทรอยด์หัวไชเท้า และผักตระกูลกะหล่ำโดยทั่วไป เช่นกะหล่ำปลีคะน้ามีกลูโคซิโนเลต ซึ่งเป็นสารที่หากรับประทานมากเกินไปอาจ ส่งผลต่อการดูดซึมไอโอดีนของต่อมไทรอยด์สำหรับคนปกติแล้ว ไม่มีอะไรน่ากังวล แต่ผู้ที่มีโรคต่อมไทรอยด์ควรระมัดระวังควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะเท่านั้น กลุ่มถัดไปข้อที่ 4 คือผู้ที่มีความดันโลหิตต่ำหรือมีอาการเวียนศีรษะตาลายง่ายงานวิจัยบางชิ้นแสดงให้เห็นว่าหัวไชเท้าสามารถขยายหลอดเลือดขับปัสสาวะ และลดความดันโลหิตดังนั้น ผู้ที่มีความดันโลหิตต่ำอยู่แล้วการรับประทานหัวไชเท้ามากอาจทำให้ความดันโลหิตลดลงอาจทำให้เหนื่อยล้า หรือถึงขั้นหน้ามืด กลุ่มถัดไปข้อที่ 5 คือผู้ที่กำลังใช้ยารักษาโรคเฉพาะทาง หรือยาสมุนไพรจีนที่มีส่วนผสมของโสมซึงตี ดินแดนแห่งการเกิด หรือหวงฉีหวงกี ตามตำราแพทย์แผนจีนหัวไชเท้าสามารถทำลายพลังชี่ จึงลดฤทธิ์บำรุงของยาบางชนิดเช่นโสม ดังนั้นหากใครที่กำลังใช้ยาบำรุงเฉพาะทางไม่ควรรับประทานหัวไชเท้าพร้อมกันเพื่อหลีกเลี่ยงการลดประสิทธิภาพของยา ท่านผู้ชมที่รักผมเพิ่งแบ่งปันความรู้ที่สำคัญเกี่ยวกับหัวไชเท้า ซึ่งเป็นผักที่เรียบง่ายคุ้นเคยแต่มีคุณประโยชน์ที่น่าอัศจรรย์อย่างไรก็ตามผมขอย้ำอีกครั้งว่า ไม่มีอาหารใดที่ดีที่สุดในตัวเองหัวไชเท้าก็มีข้อจำกัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกลุ่มคนที่กล่าวถึงข้างต้น ดังนั้นการใช้หัวไชเท้าอย่างถูกวิธีถูกคน และถูกปริมาณ จึงจะนำมาซึ่งประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแท้จริงสิ่งที่ผมปรารถนาที่สุด ไม่ใช่แค่การให้ท่านผู้ชมเข้าใจคุณประโยชน์ของหัวไชเท้า แต่ยังรวมถึงการรู้จักเลือกอาหารเปลี่ยนนิสัยการกินอย่างชาญฉลาด เพื่อปกป้องสุขภาพของลำไส้ตับไต และหัวใจด้วยหากท่านเห็นว่าการแบ่งปันในวันนี้มีประโยชน์ท่านสามารถให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์และกดติดตามช่อง และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนและญาติเพื่อที่เราจะได้เผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพที่ถูกต้อง เพราะคุณผู้ชมก็ทราบดีว่าสุขภาพคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเล็กๆน้อยๆในมื้ออาหารของครอบครัว จากวิธีการเลือกอาหารคือการลงทุน เพื่อชีวิตที่ยืนยาวแข็งแรง และมีความสุขขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพที่ดีแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอของผมใน วันนี้จนจบเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอถัดไปท่านสามารถสมัครสมาชิกช่องได้ที่วงกลมตรงกลาง หรือรับชมวิดีโออื่น ๆ ที่มุมซ้าย หรือมุมขวาได้เลยครับ